ห้าราศีรวยยืนหนึ่ง การเงิน โชคลาภ ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีดวงเฮง แต้มบุญเริ่มทำงาน ดวงการงานโดดเด่น ปัญหาจะคลี่คลาย ส่วนดวงการเงินเป็นช่วงกอบโกย เงินเข้ารัวๆ ยิ่งขยัน ยิ่งรวย แถมมีโอกาสจับเงินก้อนโตด้วย ได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ชาวราศีเมษ หลังจากอดทนรอคอยและเหน็ดเหนื่อยมานาน ท้ายที่สุดคุณก็ดวงดีขึ้นเสียที ช่วงนี้ดวงการงานดี อุปสรรคคลี่คลาย ปัญหาที่มีจะได้รับการแก้ไข ข่าวดีกำลังเกิดขึ้น ส่วนดวงการเงินเริ่มดีขึ้นตามการงานมาติดๆ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลากอบโกยของชาวราศีเมษ ยิ่งขยัน ยิ่งรวย ยิ่งปัง เงินเข้ารัวๆราศีเมถุน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวราศีเมถุน ช่วงนี้ความเหนื่อยทวีคูณ เพราะเร่งทำงานที่มีปริมาณมากมาย แต่ด้วยความตั้งใจผลงานจึงออกมาดี จนกลายเป็นผลงานท็อปฟอร์มเข้าตาผู้ใหญ่ ส่วนดวงการเงินดีเลิศ หยิบจับสิ่งใด ลงทุนกับอะไรไปก็ประสบความสำเร็จ ได้กำไรตามที่คาดหวังเอาไว้ ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม ชาวราศีกรกฎ ดวงกำลังดี มีความสำเร็จเข้ามาเยือน เหมือนเทพอุปถัมภ์ ส่งผลทำให้ไม่ว่าจะหยิบจับงานไหนก็ปังทุกงาน แจ้งเกิดทุกงานที่ลงมือทำ ส่วนดวงการเงิน มีรายได้เข้ามาหลากหลายทางมาก แบบไม่ขาดสาย ยิ่งขยัน ยิ่งปัง ยิ่งมีโอกาสตั้งตัวได้เร็ว ราศีตุล ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน ชาวราศีตุลถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี มีโอกาสเข้าวินแบบม้ามืด เพราะคุณสร้างผลงานได้อย่างยิ่งใหญ่อลังการ จนหลายๆคนก็คาดไม่ถึง ส่วนดวงการเงินดีมาก รายได้หลั่งไหลเข้ามาจากหลายช่องทาง มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ในไม่ช้านี้ หากยิ่งขยันทำบุญให้มาก ยิ่งมีโชคลาภมากมายเหลือคณานับราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสาม มีนาคม ชาวราศีกุมเริ่มดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมา งานที่ทำอยู่สำเร็จเกินกว่าที่คาดหวังเอาไว้ เรียกได้ว่าเป็นความสำเร็จแบบไม่ทันตั้งตัว หากอยากทำอะไรให้รีบทำ เพราะโอกาสมาถึงแล้ว ส่วนดวงการเงินดีขึ้นมาก สามารถเก็บเงินได้มากกว่าที่ผ่านมา คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง ฐานะดีขึ้นกว่าที่ผ่านมาหากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ